รัฐร่วมมือประชาร่วมใจในสร้างไทยไปด้วยกันตะกร้าหวายที่ผลิตจากหวายแท้ผสมกับเส้นหวายเทียมเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพของกลุ่มวิสาหากิจบ้านโนนทีทองสองหมู่ที่7ตำบลสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร นางหนูพรสอนเสนาประธานกลุ่มวิสาหกิจแห่งนี้บอกว่าเดิมทางกลุ่มจะนำเฉพาะวายแท้มาสร้างผลิตภัณฑ์ทําให้มีปัญหาในเรื่องของต้นทุนซึ่งมีราคาสูงแต่หลังจากบัณฑิตจบใหม่จากโครงการ U2T ได้เข้ามาให้คําแนะนําในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตและส่งเสริมเรื่องการตลาดทําให้ปัจจุบันทางกลุ่มมีรายได้เพิ่มมากขึ้นทีนี้ พอตะก้าไวาทีมนี่เราสามารถสั่งตามเพจตามอะไรได้แต่กลุ่มของเราก็ขาดขาดตรงที่ว่าเราไม่มีต้นทุนเลยต้องจบต้องต้องหาเงินทุนเองทีนี้ทางนักศึกษาเขาเข้ามาให้แนวทางให้ความคิดของเราแล้วก็นำเสนอสินค้าของเราเราก็เลยอยากได้โอกาสว่าอยากขายของเพราะว่า มันจะเป็นช่วยในเสริมรายได้ในครอบครัวเพราะว่าช่วงนี้เราหาเงินยากมากค่ะนักศึกษาจากโครงการ U2T จําจนวน12คนที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตำบลสว่างแดนดินบอกว่าดีใจที่ได้นำความรู้ความสามารถมาพัฒนาพื้นที่บ้านเกิดในมิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพความเป็นอยู่การศึกษารายได้และการเข้าถึงบริการภาครัฐ และมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนยกระดับเศรษฐกิจและสังคมของท้องถิ่นสังคมของตะบนสว่างอดนินเนี่ยยังเป็นสังคมผู้สูงอายุอยู่แล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยทำการเกษตรค่ะทำได้ทำนาตามแถวบ้านก็คือการจําหน่ายสินค้าหรือว่าการค้าขายเนี่ยมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะพวกหนูก็เลยลงพื้นที่เข้าไปออย่างวันนี้ก็ช่วยส่งเสริมในด้านของกลุ่ม วิสาหกิจและก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆตามหมู่บ้านค่ะก็คือพอกหนูมาลงแล้วก็ช่วยเสนอแล้วก็จัดทางช่องทางการจําหน่ายที่มันครอบคลุมในทางด้านออนไลน์มากขึ้นค่ะเป็นการส่งเสริมผลิตภัณฑ์แล้วก็มีการวางโครงการอื่นๆไว้ด้วยค่ะขณะที่น้องว่านหรือนางสาวศิรดาบุญมากผู้ซึ่งเป็นบัณฑิตจ,จบใหม่อีกหนึ่งคนที่ได้เข้าร่วมโครงการ U2T บบอกว่าต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ ทำให้พวกตนและบัณฑิตจบใหม่อีกกว่า60,000คนได้มีงานทําในภาวะวิกฤตโควิด -19 โดยโจทย์สําคัญที่ผู้เข้าร่วมโครงการนี้ต้องตอบโจทย์ให้ได้คือต้องช่วยกันหาวิธีลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และแก้ไขปัญหาสังคมก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็เป็นเป็นโครงการที่ดีค่ะแล้วก็อยากให้มีโครงการแบบนี้ต่อไปค่ะเพราะว่าโครงการนี้นะคะก็จะเป็นโครงการที่มาช่วย ให้แบบว่าประชาชนบัณฑิตแล้วก็ประชาแล้วก็นักศึกษาจบใหม่อย่างพวกหนูนะคะมีงานทําในภาวะเศรษฐกิจอาที่ไม่ค่อยดีแล้วก็ในช่วงของภาวะโควิด -19 นี้ค่ะภายในปีนี้กิจกรรมของแต่ละตำบลจะถูกนำมาหาข้อสรุปร่วมกันภายใต้กระบวนการการสร้างความมีส่วนร่วมและจะนำข้อสรุปเผยแพร่เพื่อเป็นแนวคิดในการพัฒนาท้องถิ่น สร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาท้องถิ่นให้กับพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศทีมข่าว NBG ขอนแก่นรายงาน